สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการผู้หญิงคิดเป็นค่ะวันนี้แทบจะแบบจริงอยากแบบเชิดสิงโตอ่ะ
ผู้หญิงคิดเป็น อืม โอ้นั่งนึกภาพอยู่ว่ามีเสียงแบบว่าสิงโตเข้าไหมนะ
หัวคงชนไฟค่ะสิงโตนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก็ต้องขออวยพรนะคะเป็น
<laughs> ค่ะ อืม
ปีใหม่ของจีนนะคะซึ่งเขาจะพูดซิงเจอร์ลู่อีซินี่หัวไชนะคะไม่รู้ทำอย่างนี้ถูกไหม
ใช่แล้วค่ะ อืม ไม่รู้อ่ะ <laughs> ค่ะ
นะคะก็เห็นเราทำกันนะคะยังไงก็ ซินเจอร์ลู่อีซินนี่หัวใช้ซินเนียนฝ่าชัยด้วยนะคะเขาพูดหลายแบบเนาะ
อ่า เออ
มีหลายแบบแต่ว่าจะแปลว่าคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังสมปรารถนาในปีใหม่นี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีอีกเยอะเลย
ไม่สามารถ ค่ะอืม อืม
ก็คือไม่เชี่ยวชาญทางด้านภาษา
ค่ะ
มากเท่าไหร่นะคะยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะมีหลากหลายคำเลยที่เขาจะอวยพรเกี่ยวกับแบบความร่ำรวยการประสบความสำเร็จ
พยายาม <laughs> ค่ะ
มั่งมีเงินทองอะไรเงี้ยก็หลากหลายแบบกันไป
อืม อืมใช่แล้ว
นะแต่ว่า basic ก็อย่างที่เราคุ้นหูกัน
ค่ะ อืมซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใช้
ใช่นะคะยังไงก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่พี่น้อง
อืมนะคะ อืม
ไทยเชื้อสายจีนแล้วก็คนจีนด้วยนะคะช่วงนี้คึกคักเลย
ค่ะ อืมมีไหมพี่นุ๊กพอจะมีแบบว่า อย่างเขาเรียกว่าอะไร
มี แบบ
จีนนิดๆอะไรเงี้ย
ยิ่งกว่าเซี่ยวอ่ะลงมาอีกนิดนึงเลย
จริงเหรอ
คุณยาย
ค่ะ
พี่นี่หลายชาติ จริงคุณยายก็พม่าใช่ไหมพม่าจีนคุณตาเป็นอินเดียคุณพ่อเป็นไทย
เออ ค่ะ โอ้ยแต่พม่ากับจีนแบบว่าคนละโซนกันเลยนะพม่าก็อะไรตาสวยใช่ไหมผิวสวยจีนก็จะตาเป็นอมวยหน่อย
โอ้เยอะไปหมด คนละโซนเลย อยู่ที่แม่หมดเลยถ้าชัดเจนนะ
เออใช่
ก็แขก
ของหนูจะเห็นเวลาถ่ายรูปเออผู้หญิงคนนี้ไม่มีตา
แต่จีนนะแต่งมาโอเคนะเหมือนสาวหมวยจริงๆแต่สีผิวไม่ผ่านนะ
นะเป็นอมวยไหม ไว้แรง
อ่ะ ก็คือเป็นไทยกับจีนไงรวมกัน
ใช่เป็นแบบว่าเป็นจีนลูกทะเลไงจีนลูกน้ำเค็ม
นะ ค่ะ
ค่ะอ่ะ
สุขสันต์กันแบบนี้
ใช่กลิ่นอายบรรยากาศตรุษจีนแบบนี้นะคะประเด็นหัวข้อ
ค่ะ
SMS ของเราก็เลยอยู่ในวันตรุษจีนนี่แหละค่ะอยากจะทราบค่ะก็เลยถามคุณผู้ชมค่ะว่าถ้าพูดถึงวันตรุษจีนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจะนึกถึงอะไรพิมพ์
ค่ะ
BP ตัวใหญ่ค่ะเว้นวรรคแล้วตามด้วยคำตอบของคุณนะคะส่งมาที่ 4890011 ค่ะ
ค่ะผู้ชมที่ร่วมสนุกกับทางรายการของเรานะคะลุ้นรับนะคะของรางวัลจาก BSC นะคะไปท่านละ1รางวัลนะคะ
อืมใช่แล้ว
รีบตอบคำถามกันเข้ามา
ค่ะ
นะ
เยอะแยะนะตรุษจีน
พี่ ใช่พี่นึกถึงสีแดงก่อนเลย
ใช่เราจะบอกเลยว่าตรุษจีนนี่ต้องแบบว่าอะไรก็แดงไปหมดเลยสีมงคลค่ะแต่ว่าถ้าเกิดแดงมาพร้อมกับซองก็จะโอเค
ใช่สีแดง นะ ข้างในมีเงินเยอะๆก็โอเค
<laughs> ได้บ้างหรือยังพี่นุกได้บ้างหรือยัง
ยัง
ยังไม่มีมาเห็นแบบว่าใน Facebook นะเขาโพสต์กันแบบเต็มไปหมด
อ๋อเอาเมื่อวานได้เมื่อวานได้แต่ไม่ได้มาเป็นซอง
ค่ะ
นั่นแหละ
โอ้เนาะอยากได้บ้างอะใครใจดีให้เราบ้างนี่พูดเป็นในๆใครใจดีให้เราบ้างเราอยากได้
นะ เราต้องการบอกอะไรใคร <laughs> นะคะเอาละค่ะช่วงหน้านะคะเรื่องราวแบบนี้การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยย่อมเสี่ยงต่อการโจรกรรมและการลักทรัพย์อยู่แล้วนะคะช่วงหน้ามีวิธีการป้องกันตัวด้วย
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะของจีค่ะเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บแล้วนี้นำมาฝากกันค่ะเป็นโรคที่ชื่อว่าโรคคาวาซากิ
อืม
<laughs> เดี๋ยวช่วงหน้าติดตามชมค่ะใช่
เหมือนมอไซค์อ่ะ <laughs> ค่ะ